ที่เราทั้งหลายมีศรัทธา และตั้งใจศึกษาและประพฤติปฏิบัติ เกี่ยวกับการอบรมจิตใจของเรา เพื่อให้ได้ มีพระธรรม ปรากฏรู้เห็นเป็นที่พึ่ง ทางจิตใจของเรา พระธรรมถึงแม้ว่ามีอยู่ แต่ก็ยังไม่เป็นสมบัติของจิตใจ ถ้าพระธรรมยังเป็นสมบัติของตาของหูของจมูกของลิ้น เหล่านี้อยู่ พระธรรมเหล่านั้นล้วนแต่เป็นธรรมที่ไม่แท้ เป็นธรรมที่ยังไม่บริสุทธิ์ เป็นธรรมที่ยังไม่ได้ขัดเกลา เป็นธรรมสามารถที่ทำให้เรา ไม่ได้พบเห็นความจริง ให้เราได้ถูกหลอกลวงให้หลงไปตามอารมณ์ต่างๆ ที่สังขารมันปรุงขึ้นที่ตาเห็นและหูได้ยินเหล่านั้น เพราะการเห็นด้วยตา เกิดความรู้ขึ้นมา หรือการได้ยินด้วยหูได้ความรู้ขึ้นมา ใครๆก็มีตาใครๆก็มีหู ถ้าเป็นความรู้ที่ได้ เพียงแค่นี้เป็นประโยชน์ อันสำคัญยิ่ง ทุกคนก็คงจะได้ความสุขอันสำคัญ ได้ความสุขที่สมบูรณ์บริบูรณ์และแน่นอน เพราะ สัตว์โลกตลอดถึงมนุษย์โลกใครๆก็รู้เพราะมีตา หรือใครๆก็เห็นเพราะมีตา ใครๆก็ได้ยิน ก็เพราะมีหู ใครๆก็ได้รู้ เพราะมีจมูก มีลิ้นมี กายและมีใจ แต่การรู้ธรรมในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่า ผู้รู้ หรือเรียกว่ากุศล ต้อง ไม่ใช่อาศัยแต่ทางตาทางหูอย่างเดียว ต้องอาศัยสติ ความระลึกชอบ ต้องอาศัยจิต ที่มีความเห็นชอบ ได้รับการอบรม จากหลักการที่เรียกว่าธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอันชอบ เพราะคำสอนพระพุทธเจ้านั้น เป็นสวากขาตธรรม ที่ปวงชนชาวโลก ได้ศึกษาได้ยินแล้ว รับรอง ว่าพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น พระองค์กล่าวดีแล้ว กล่าวชอบแล้ว สมบูรณ์บริบูรณ์ พร้อมด้วย อรรถพร้อมด้วยธรรมพร้อมด้วย ความสงบพร้อมด้วยความสุข หรือพร้อมด้วยว่ากายวาจาใจเรียบร้อย ไม่มีขาดตกบกพร่อง เทวดา ทุกชั้นก็ยอมรับ สวากขาตธรรมข้อนี้ ผู้ที่มีจิตยินดีเลื่อมใส ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตาม ได้สำเร็จประโยชน์มรรคผล ได้ศรัทธาปัญญาวิมุตติ หลุดพ้นจากทุกข์ เป็นจำนวนมากต่อมาก เพราะอาศัยหลักธรรม ที่นำมาศึกษาและอบรม เราทั้งหลาย ก็เป็นคนชนชั้นปัญญาเช่นเดียวกัน น่าจะยิบยกเรื่องนี้เข้ามา ให้เป็นสมบัติของใจ ให้สมบูรณ์บริบูรณ์มีอยู่ในใจของเรา อย่าไว้ หรืออย่าพอใจที่เพียงตาได้เห็นหูได้ยิน หรือทำความพอใจจุใจว่าเราได้รู้แล้ว ความรู้ของเราเหล่านี้ยังถูกหลอกได้ ยังถูกเปลี่ยนแปลงได้ดัดแปลงให้ ได้ รับความ ไม่แน่นอน ในจิตในใจ ให้พลาดท่าเสียทีได้รับความกระทบกระเทือนใจตาม มาภายหลังอยู่เสมอ จากการเห็นจากการได้ยิน หรือจากการตัดสินใจที่ผิด อันนี้เราเคยพลาดท่าเสียทีได้รับความทุกข์จาก สิ่งเหล่านี้ มามากต่อมากแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่เคยมี เราปฏิเสธไม่ได้ เราจึงไม่สามารถจะชนะ อารมณ์เหล่านี้ ให้ได้ตามสิ่งที่เราต้องการได้ เราเห็นความ ไม่สมบูรณ์ในทางจิตใจในด้านความคิด และในการด้านคำพูดและในด้านการทำของเรา เราจึงไม่สามารถที่จะรักษาความสงบหรือความสุข ตามที่เราต้องการได้ เสมอไป เนื่องด้วยเหตุนี้ เราจึงยอมรับธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เพื่อเข้ามาช่วยเหลือ มาฝึกมาอบรม ให้จิตใจมีที่ยึดมีที่พึ่ง อย่าให้ตาเอาไปใช้ส่วนเดียวอย่าให้หูเอาไปใช้ส่วนเดียว อย่าเอาสิ่งอื่นไปใช้โดยส่วนเดียว ให้เอาธรรมะ เกี่ยวเนื่องที่เป็นกุศลอันชอบ ธรรมะที่เราจะเอามาใช้นั่นคืออะไร ก็คือศีลสมาธิปัญญานี่เอง เรามารักษาให้ปรากฏเด่นชัดอยู่ในจิตใจ ในส่วนของศีลให้มันเด่นชัดของศีล ว่ากำจัดอะไรได้บ้าง ขับทุกข์อะไรได้บ้าง จากขับอุปสรรค ในการความสงบสุขอะไรได้บ้างในเรื่องศีล มีคุณประโยชน์อย่างไรบ้าง ถ้าเราไม่มีศีลข้อนี้ อะไรจะเกิดขึ้นในกายในวาจาของเรา ชีวิตที่อยู่ด้วยกาย กระทำกายกรรมอย่างนี้วาจีอย่างนี้ มันจะดึงเราไปในทางไหน จะพาเราไปไหน อันนี้มันต้องเด่นชัดนักภาวนา นักลูกศิษย์ชาวพระพุทธที่เรียกว่าลูกศิษย์ผู้รู้ไม่ใช่ผู้โง่ เป็นลูกศิษย์ผู้รู้ผู้รู้ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นพระองค์ไม่ประมาทในชีวิต ไม่ปล่อยเวลาให้ไร้สาระ ถือว่าเวลาแต่ละ ที่มันเคลื่อนไปทุกระยะนี้ทุกลมหายใจเข้าออกนี่ควรให้ได้ประโยชน์ ควรให้มีที่พึ่งควรให้อยู่ด้วยความรู้ความเห็นอันชอบ ไม่ควรมัวเมาหลงไหลไปตามตาหูจมูกเอาไปใช้โดยส่วนเดียว เราปล่อยให้ใช้ได้ตลอด กาลนานมาแล้ว ไม่ใช่เพิ่ง เราจะเอามาใช้หรือมาหลงตาม เฉพาะเดี๋ยวนี้ เรายังจะตามอยู่ตลอดไปอย่างนี้หรือเราควรจะแก้ไข อันนี้เป็นหน้าที่ของเรา ที่จะต้องรู้ต้องรับผิดชอบ การรักษาวาจา เราก็ต้อง ให้มันเด่นชัดลงไปเรียกว่ารักษาศีล สมที่ว่าสีเลนะสุคติงยันติ ไม่ใช่กล่าวโดยคำลอยๆสรรพคุณในหลงเชื่อ หลงปฏิบัติตามกล่าวด้วยปัญญาอันชอบ ผู้ปฏิบัติก็ต้องรับรู้รับเห็นด้วยปัญญาอันชอบเช่นเดียวกันจึงจะตรงกัน เรียกว่า อุชุปฏิปันโนเรียกว่าผู้ปฏิบัติตรง ไม่ใช่มาปฏิบัติศึกษาโดยความหลงเขาว่าดีก็ดีตาม ว่า ผิดก็ผิดตามอันนี้หลอกได้ง่ายจิตใจอยู่ในระดับนี้ จิตใจต้องอยู่ในระดับรู้อันมั่นคงเห็นนะมันแจ้งชัดจึงจะหลอกไม่ได้ ในเรื่องศีล ในเรื่องสมาธิ ก็ให้มันแจ้งชัดลงไปก็จัดอะไรได้บ้าง มีคุณประโยชน์อย่างไรอันนี้เราต้องเข้าใจ เราต้องศึกษารู้สมาธิถ้าเรารู้เข้าใจแล้วจะมีประโยชน์ แก่ตัวเราเองทำให้จิตใจ ผ่องใสสะอาดและบริสุทธิ์จริงๆเพราะอารมณ์ที่เข้าสู่จิตนั้นสติมันเลือกมันตรองแล้ว ความเพียรเลือกมาแล้วสติพยายามระลึกเลือกมาแล้วตรองมาแล้ว ปัญญาพยายามกำจัด ปัญญาในสมาธิ ที่สมาธิอบรมจิตใจให้สงบให้เกิดความสุขความวิเวก ปัญญาส่วนนี้นะ จะกำจัดความไม่สงบที่เคยได้รับทุกข์มาแต่ก่อน เห็นโทษเห็นภัย มันจะเกิดขึ้นเมื่อเราทำให้ถูกต้องให้ได้ความสงบ ให้ได้ความสุขจาก การกระทำและปฏิบัติสมาธิ ศรัทธาของเราความเชื่อ เมื่อเราได้เห็น ประจักษ์ในจิตใจแล้วเราก็ไม่สงสัย เราก็ไม่ต้องถามใครว่าสมาธิเป็นอย่างไร จิตสงบเป็นอย่างไรอานิสงส์สมาธิเป็นอย่างไร ไม่ต้องถามมันก็รู้ถ้าจิตมันเข้าไปถึงแล้ว แต่เราได้ปฏิบัติจริงๆ ได้มาใช้ปัญญาอันชอบ นำมาใช้สติใช้ความเพียรของเราให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นการภาวนาก็คือการดูจิตนั่นเอง เพราะธรรมทั้งหลายที่เรียกว่าบาปก็ดีบุญก็ดี มันก็เกิดขึ้นจากจิต เรียกว่าปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขาร บาปบุญและมันปรุงขึ้นในจิตออกจากจิตนี้เอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาความชอบ ความเห็นชอบเข้าไปดูจิต เอาสติระลึกชอบเข้าไปอยู่ในจิต เอาความเพียรพยายามในการระลึกในการดูให้ต่อเนื่องไม่ลดละ ด้วยความพยายามอันชอบ จิตก็ตั้งอยู่ในที่อันชอบ ไม่ไปที่อื่นเราก็ต้องย่อมเห็นความชอบที่มันเกิดอยู่ในที่นั้น มันเกิดมาจำนวนเท่าไหร่เราไม่เผลอเราไม่ได้มองไปที่อื่นเราก็เห็นต่อเนื่องกันไปเหมือนกับเราอ่านหนังสือ ถ้าเราไม่ได้มองไปที่อื่นหรือคิดไปที่อื่นเราก็จะได้ใจความตลอดเรื่อง ถ้าเราเผลอไปที่อื่นแล้ว มันก็ไม่ได้ความขาดวรรคขาดตอนไม่รู้เรื่อง จับต้นชนปลายไม่ได้ ไม่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาชั้นใด การภาวนาก็เหมือนกันคำว่าจิตตั้งชอบก็ตั้งสมาธินั่นเอง คำว่าสมาธิก็ตั้งอยู่ในความ ที่เราเอาธรรมะขึ้นมา อบรมนั่นเอง เช่นว่าพุทโธเราก็ตั้งอยู่ในพุทโธอันชอบแล้ว ความเพียรก็เพียรในความระลึกพุทโธอย่าให้ตกหายไปที่อื่น ให้มีอยู่ในที่นั้น สติก็ระลึกรวมอยู่ในที่นั้นอย่าให้เผลอไปที่อื่น เมื่อทำอยู่อย่างนี้เพียรพยายามอยู่อย่างนี้ ของปลอมที่เรียกว่ากิเลสมันชอบหลอกให้เราหลงมันก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะสติมันมีพร้อม เพราะฉะนั้นกิเลสมันตั้งอยู่ไม่ได้มันหลอกไม่ได้ เพราะกำลังแห่งสติและสมาธิปัญญา ที่จิตของเรา ได้นำเอามาประกอบ เพื่อจะขับไล่ ศัตรูของความสงบศัตรูของความสุข ออก แต่ก่อนเราเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นมิตรมีอุปการะ แต่เมื่อเราศึกษาธรรมคำสอนพระพุทธเจ้ามาดูแล้วสิ่งเหล่านี้ กิเลสสิ่งเหล่านี้ก็คือกิเลสนั่นเอง กิเลสก็ไม่มีตัวมีตนออกจากที่ไหนอะไร มันก็ออกจากจิต เป็นเงาของจิตที่อยู่ในจิต แต่มันจิตส่วนไหนที่มันคิดไปในทางที่ไม่ชอบมาทำแล้ว ไม่ได้ความรู้ความฉลาดนำทุกข์นำภัยมาสู่ตัวของเรา ความคิดหรือจิตที่ดำริเหล่านั้นจะเรียกว่ากิเลส ไม่ใช่แบ่งแยกมาจากทางอื่น แต่มันมาจากทางอื่นส่วนมาก็มีอยู่ แต่นั่น เราไม่ควรจะไล่ไปส่งนอกออกไป เราเพียงแต่ ต้องการความสงบต้องการสมาธิ เราก็ต้องมาตั้งอยู่เฉพาะ ไม่ต้องอยากรู้อย่างอื่นว่ากิเลสมาจากไหน เกิดขึ้นได้อย่างไรอยู่ที่ไหนป่าไหน เหมือนกับเราป่วยโรค ปัจจุบันใกล้จะตายแล้วเมื่อไปถามหมอว่ายามาจากไหนโรงงานไหนเอาอะไรมาปรุงมาแต่งอย่างไรเมื่อจะไปไล่อยู่อย่างนั้นจนตายก่อน เราต้องเชื่อหมอแล้วก็กินยา รับทานยาตามหมอตามหลักวิชาการที่ เขาเคยรักษามาได้ผลมาแล้ว ชั้นใดก็ดีเมื่อเราจะปฏิบัติจิตใจให้สงบไม่ต้องไปไล่อะไรอยู่ที่ไหน ให้งดเว้นการไล่การอยากรู้อื่นให้เกิดฟุ้งซ่านไป ต้องจิตไปตั้งอยู่ในพุทโธก็ต้องการรู้พุทโธเท่านั้นว่า ไม่ให้เผลอให้อยู่ในจิตได้ยึดที่พึ่งตลอดเวลา อันนั้นแหละเป็นงานของเรา เป็นกิจของเราที่ต้องทำ หรือจะเอาดูลมหายใจหรืออย่างใดอย่างหนึ่งล้วนแต่เป็นธรรมทั้งนั้น ทำไมจึงลมหายใจเป็นธรรม ก็เป็นรูปธรรมชนิดหนึ่งเรียกว่าธาตุลมอยู่ในกายของเรา กายนี้ถ้าไม่มีลมก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องอธิบายเพราะเรารู้แล้วโดยเข้าใจแล้วเราเคยคิดชอบแล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องพิจารณาว่าลมสำคัญอย่างไร เพียงแต่เห็นให้รู้เห็นเพื่ออบรมจิตไม่ใช่อบรมลม เพื่อจิตของเราได้สงบได้ตั้งมั่นเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับการอยากรู้เรื่องธาตุขันธ์อย่างอื่นเมื่อเวลาต้องการจิตสงบหรือจิต พักผ่อนหรือต้องการสติ ทำงานให้คล่องแคล่วได้เต็มที่ได้ชนะความหลง เราก็ต้องเจริญสติให้มันได้ทำงานในจิตของเราอย่างเต็มที่ ให้ได้ความเพียรพยายามอันชอบทำงานความเพียรให้มีพลังประสิทธิภาพ อยู่ในจิตใจของเราอย่างเต็มที่ เพราะ ความเพียรชอบสติระลึกชอบจิตตั้งชอบเป็นพลังอย่างสำคัญในทางกุศลจิต มีอานุภาพในการที่กำจัด มารคือกิเลส ความไม่ฉลาดในจิตใจให้หมดสิ้นไป มารกิเลสก็คือตัวความไม่ฉลาดของจิต ความหลงของจิต ความเลื่อนลอยเลื่อนเล่อของจิต ที่ถูกหลอกไปตามในอารมณ์ต่างๆนึกว่าจะได้ความสุข จากสิ่งภายนอก เข้ามาช่วยเหลือแท้จริงมันก็เป็นภัยเพราะเหตุใด สิ่งภายนอกเหล่านั้นล้วนแต่สังขารตั้งอยู่ในสภาพเรียกว่ามันไม่เที่ยง ไม่มีอะไรเที่ยงสักอย่าง รูปก็ไม่เที่ยง เสียงก็ไม่เที่ยงกลิ่นก็ไม่เที่ยงรสก็ไม่เที่ยง โผฏฐัพพะก็ไม่เที่ยงธรรมเหล่านั้นก็ล้วนแต่ธรรมเป็นธรรมที่ไม่เที่ยง ธรรมของพญามาร ที่มันหลอก เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วไม่สนใจไม่ต้องไปคิดนึก เพื่อสร้างกำลังของเราให้เพียงพอสามารถไปต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้นได้แล้วเราจึงออกต่อสู้แต่ สติของเรายังไม่มีสมาธิยังไม่มั่นคง อย่างนี้แล้วจะไปต่อสู้เขาไม่ได้หรอก พ่ายแพ้ย่อยยับเราเคยต่อสู้มายาวนานแล้ว พ่ายแพ้มามากต่อมากแล้ว เพราะฐานชัยภูมิของเราไม่ดี คือสมาธิของเราไม่ดีนั่นเอง เสียท่าข้าศึกอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจะเสียค่าต่อไปอีกหรือ เมื่อไรเราจะรวบรวมกำลังของเรา คือศรัทธาให้มันมั่นคง วิริยะคือความเพียรชอบให้มั่นคง สติชอบให้มั่นคง สมาธิชอบให้มั่นคง ปัญญาอันชอบอันมั่นคงนี่เป็นกำลังที่จะเอาชนะ สิ่งที่ ลวงจิตของเราให้หลง ไปตาม อำเภอใจของเขา ขอให้เราทั้งหลายพยายามตั้งใจ ดูจิตดวงนี้ ถ้าฝึกดีแล้ว นำความสุขมาให้กันว่าจิตตั้งดัดตั้งสุขาวาหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ ก่อนนี้พระองค์ทำมาแล้วได้สำเร็จความสุขมาแล้ว แล้วมีพระอริยสงฆ์สาวกนอกจากพระองค์มีคนอื่นได้สำเร็จตาม เป็นพยานหลักฐานพระองค์มา เป็นจำนวนมากต่อมาก เราเมื่อเราฝึกให้ถึง ฐานอันมั่นคงเราก็จะได้เป็นพยานหลักฐานของธรรมที่ปรากฏชัดในตัวของเรา จะได้เกิดความเลื่อมใสยอมรับอสวากขา โตภควตาธัมโมพระธรรมที่พระพุทธเจ้ากล่าวชอบแล้ว ไม่สงสัย เพราะประจักษ์ในจิตใจของเราไม่เพียงแต่ได้ยิน ทางหู ไม่ใช่เพียงจะได้เห็นในหนังสือ ไม่ใช่แต่เพียงได้ยินแต่ท่านพูด แต่ในใจหลักฐานที่ปรากฏชัด ที่ใจยอมรับความจริงนี้เอง ใจจะมั่นคงไม่มีกิเลสถูกหลอกลวงได้ ขอให้เราทั้งหลายพยายามตั้งใจทำจริงของจริงก็จะปรากฏขึ้นแก่เรา ทำให้มันเด่นชัดให้เห็นชัด ในเรื่องศีลก็ให้มันชัดในเรื่องสมาธิให้มันชัด เรื่องปัญญาก็ให้มันชัดสมบูรณ์บริบูรณ์ขึ้นมา แล้ว อวิชชาตัณหาที่ไหนจะมาปรุงแต่งก่อภพก่อชาติของเราได้อีก เพราะเราพอแล้ว เราไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ตัณหาความอยากมันไม่มีแล้วเพราะมันพอ มันพอด้วยอาการอย่างนี้ ไม่ใช่พอโดยเพราะความดิ้นรนฟุ้งซ่าน หามาสะสมด้วยอมิตรด้วยวัตถุไม่มีพอโลกเขาทำมายาวนานแล้ว พอด้วยมาดูจิตใจของเราให้มันชัด เพราะฉะนั้นได้ยินได้ฟังแล้วกำหนดจดจำไว้ให้ดี นำไปใช้ได้ตลอดไปตั้งแต่วันนี้ไปทุกเวลา คำสอนพระพุทธเจ้าไม่เคยคลำคลาทรุดโทรม เป็นใหม่อยู่เสมอเป็นนิจเพราะฉะนั้นเราใช้ได้ทุกการสถานที่ รักษาไว้ให้มีอยู่ในจิตใจเสมอ เราก็ จะได้ที่พึ่ง อันเกษมที่พึ่งอันมงคลอุดมอันสูงสุด ผู้ใดได้เขาพึ่งชนิดแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจภาวนาต่อ สมควรเป็นเวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน
ประวัติและปฏิปทา พระโพธิธรรมาจารย์เถระ หลวงปู่สุวัจน์ สุวโจ วัดป่าเขาน้อย ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ พระโพธิธรรมาจารย์เถระ หรือหลวงปู่สุวัจน์ สุวโจ ท่านมีนามเดิมว่า อุ้ง ทองศรี เกิดเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2462 ตรงกับวันศุกร์ ขึ้น 4 ค่ำ เดือน 10 ปีมะแม ณ หมู่บ้านตากูก ตำบลตากูก อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ โยมบิดาโยมมารดา ท่านชื่อ นายบุตร นางกึ่ง ทองศรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 5 คน หลวงปู่สุวัจน์ท่านมีใจฝักใฝ่ในทางธรรมมาตั้งแต่สมัยยังเด็ก ท่านมีชีวิตที่ยากลำบาก ต้องตรากตรำช่วยบิดามารดาทำงานเลี้ยงน้องๆ จนจิตใจของท่านมีความเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ และมีเมตตากรุณาต่อสัตว์ทั้งหลายที่ตกทุกข์ได้ยาก เมื่ออายุ 19 ปี ท่านจึงได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดกระพุมรัฐ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ แต่บวชได้เพียง1 พรรษา ก็จำเป็นต้องลาสิกขา เนื่องจากถึงฤดูเก็บเกี่ยวพอดี จนอายุ 20 ปี ท่านก็ได้รับการอุปสมบทที่วัดกระพุมรัฐ ท่านจึงได้ออกแสวงหาครูบาอาจารย์ และพบกับพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร ที่วัดป่าสัทธารวม จังหวัดนครราชสีมา ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ เพื่อมุ่งหวังความก้าวหน้าในการปฏิบัติภาวนา และท่านได้ยติเป็นพระธรรมยุตที่วัดสุทธจินดา จังหวัดนครราชสีมา ขณะอายุได้ 22 ปี หลังจากออกพรรษาที่สอง หลวงปู่สุวัจน์เที่ยววิเวกไปหลายจังหวัดในภาคอีสาน ได้พบและรับฟังโอวาทธรรมจากครูบาอาจารย์สำคัญหลายท่าน หลวงปู่สุวัจน์ ท่านเป็นพระรักความสันโดษ ไม่ชอบคลุกคลีในหมู่คณะ ชอบจาริกธุดงค์ไปผู้เดียวตามสถานที่วิเวกต่างๆทั่วประเทศ ทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคใต้ ท่านมีผลงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคงทั้งภายในและต่างประเทศ ท่านเป็นร่มโพร่มใสให้กับชาวพุทธโดยทั่วไป ท่านจะเมตตาโปรดญาติโยมด้วยการเทศนาสอนธรรม และนำปฏิบัติภาวนาอย่างสม่ำเสมอ และในช่วงที่ทำหน้าที่พระธรรมทูตในต่างประเทศ ท่านได้เป็นผู้นำในการสร้างวัดป่ากรรมฐานมากมาย เมื่อเดือนกันยายนพุทธศักราช 2539 หลวงปู่สุวัจน์ สุวโจ ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เป็นเหตุทำให้องค์ท่านต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลเป็นเวลานาน และเดินไม่ได้ ประกอบกับองค์หลวงปู่ท่านมีปัญหาเรื่องปอดไม่แข็งแรงมานาน ประมาณช่วงเที่ยงของวันที่ 5 เมษายน อาการของหลวงปู่ก็เริ่มทรุดลง คณะศิษยานุศิษย์จึงเตรียมนิมนต์หลวงปู่กลับคืนสู่วัด แต่หากไม่ทันเวลา องค์หลวงปู่ได้ละสังขารจากไปด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2545 เวลา 13:12 น.สิริอายุรวมได้ 82 ปี 7 เดือน 7 วัน พรรษาที่ 61 ภายหลังที่ได้จัดงานพระราชทานเพลิงศพขององค์หลวงปู่ท่านแล้ว คณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันจัดสร้าง พระบรมธาตุเจดีย์ศรีสุวจคุณานุสรณ์ เป็นเจดีย์อนุสรณ์สถานเพื่อบรรจุอัฐบริขาร และอธิธาตุขององค์ท่าน เป็นสถานที่ที่ให้ชาวพุทธได้ระลึกถึงองค์คุณงามความดีที่องค์หลวงปู่สุวัจน์ สุวโจ ได้ดำเนินการประกาศพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แผ่ขยายไปยังทั่วทุกสารทิศ